BMW E36 นะครับ คันนี้วางเครื่องใหม่ M44 ติดแก๊ส LPG หัวฉีดเพิ่งติดมาเมื่อปีกว่าๆ2 ปีไม่เกินนี้ ถังใหม่ปี 23 มีบิลติดแก๊ส 27,000นะครับ AC แล้วก็คันนี้ part M3 นะครับ กันชนหน้า M3 แท้ ไฟหน้าอะไรทุกอย่างสภาพดูดีมากครับ นี่ครับ กระจกมองข้างแท้กาบประตู M3 แท้ คันนี้เจ้าของเน้นขับสบาย ซื้อโช้คใหม่ สปริงใหม่ เดิมๆ ไม่ได้โหลด ถ้าใครชอบโหลดผมแถม ผมซื้อสปริงโหลดให้เลยชุดหนึ่ง HR นะครับ เดี๋ยวไปโหลดกันเอาเองนะครับ หรือจะฝากผมทำก็ได้ ล้อก็เน้นขับสบายขอบ 16 เดิมๆนะครับ นี่ภายนอกฟิล์มติดใหม่หมดสีดำนะครับ คันนี้มีบิล service 400,000 กว่าบาทนะครับ 400,000 กว่าบาทนะครับ ทำมาหลายอย่างที่ค่อยๆทำทีละนิดจนรถเรียบร้อยสมบูรณ์ครับ สปอยเลอร์หลังเนี่ย M3 ครับ <coughs> รถทรงโคตรได้โคตรหล่อเลย เนี่ย ถ่ายให้ดู ภายในเรียบร้อยมาก ภายในเก็บใหม่หมดครับทำเป็นสีดำใหม่หมด นี่ครับ เบาะทุกอย่างทำใหม่หมดครับ สวยมาก นี่คาดลาย M ด้วย นี่ครับ ระบบไฟทุกอย่าง แอร์เย็นฉ่ำครับ แอร์นี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ แอร์ทำใหม่หมดเลย ช่วงล่างใหม่หมดนะครับ อะไรเปลี่ยนได้เปลี่ยนหมดแล้วนะครับ รถคันนี้ภาษี 69 เอกสารพร้อมโอน กระจกไฟฟ้า 4 บานใช้ได้หมด คันนี้มีรีโมทด้วย รีโมท central lock นะครับ ไม่ต้องไขนะครับ คันนี้เป็นรีโมทเลย มีทั้งหมด 3 ดอก ใช้ได้หมดครับ ปกติ E36 จะต้องไขเอานะ แต่คันนี้ทุกอย่างใช้ได้หมด กระจกไฟฟ้า 4 บาน กระจกมองข้างนะ ใช้ได้หมดครับ ทุกอย่างพร้อมใช้เลยรถคันนี้นะครับ นี่ เครื่องเดินดีเรียบนิ่งครับ ความร้อนไม่มีปัญหาเลยครับ ปกติทุกอย่าง เกียร์ทุกอย่างปกติเลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูบิลให้คร่าวๆ บิล นี่คือบิลนะครับ นี่คือเยอะมากครับ เนี่ย บิลเป็นปึกครับ นะครับ บิลไม่ได้แพงนะ เฮ้ยทำไมคนบอกว่า E36 ซ่อมแพงจัง ไม่ใช่ว่า E36 ซ่อมแพงนะ แต่บิลมันเยอะมากนะครับ รถคันนี้เก็บทุกอย่างเท่าที่จะเก็บได้นะครับ มันก็เลยยอดรวมกันเยอะ บิลทำสียังมีเลย 30,000 กว่าบาทนะครับ รวมๆมันก็จะเยอะหน่อย แต่บิลทั้งหมดเนี่ย 400,000เนี่ย เชื่อไหมว่าไม่มีบิลไหนที่เกิน 30,000เลยนะครับ นอกจากทำสี ทำเครื่องทำเกียร์ก็ 20,000 กว่าบาททำเครื่องทำอย่างจุกจิกส่วนมากทำแค่หลักพันนะครับรถไม่ได้ซ่อมแพงแต่ว่าบิลมันหลายหลายปีแล้วนะครับ รวมๆกันปี 2 ปีล่าสุดก็แสนกว่าบาท แต่ว่า 7-8 ปี 9 ปีที่แล้วก็มีนะครับ อันนี้รวมๆมันก็เลยยอด 400,000 กว่าบาท เพราะงั้นใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยว่าประวัติซ่อมถึงกระจกมองข้างนี่ก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับเนี่ยปรับไฟฟ้าปรับได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ผมเปิดราคา 149,000 บาทต่อรองได้ครับ โทรได้เลยครับเบอร์นี้ไลน์ตามนี้เลยครับ ต่อรองได้นิดหน่อยครับ เพราะว่ารถจบมากๆ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากแล้วนะครับ ราคานี้